อะไรนะ
คนบักหลายเลยเนี่ย ฟังคุณเขาแย่กันไปหอดคุณบักไกลเลย เขาเข้ามาก็ได้ แพงมันไม่ได้เข้ามาง่าย
เธอ แม่ปวดฉี่นะ <laughs> กดเอาเถอะกดเอา
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่น้องชาวสมุทรสาครพี่น้องอีสานบ้านเฮาสุขุมทุกคนครับฝากลูกหลานจากจังหวัดศรีสะเกษครับลูกหลานเยาวชนรุ่นใหม่โฮมจะเป็นจากอำเภอกันทรารมย์อำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอลำเจียกนะครับมีความดีใจพี่น้องจากอำเภอราศีสไลยครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้มาสืบสานวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานใต้เรียกสืบสานอีสานสู่ไปครับพี่น้อง ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาหน่อย
เอาว่าสูงเขากระบังเด้
ขอบคุณครับ
ธรรมดาว่าสูงหลายดอก
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
เบิ่งสคริปต์ไหมล่ะ
คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแมวมีแมว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า
มาแม่
ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโต ใหญ่ไปเรื่อยเรื่อย หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่ง
บ้าสาวชุดแดงมานี่
หนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องฟังเทป
เฮ้ยสะอ่อน
พ่อโจเลยถามหนูว่า
เอาใส่ลาตีมานี่
อีหล่าร้องลำเป็นบ่
คือได้ล่ะ
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า
ฮะ <laughs>
แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
ว่าวันดอกสวยอยู่
พ่อโจ
สะอ่อนชุด
พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่
นี่โอ้ยสวยเลย
เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงอยู่เวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
แล้วเดี๋ยวก็เห็นหลายลูกเนาะ
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า
หลายหลายแห้งบักคัก
ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
ฮะ
พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
เอาเขากระไทยข้างหน้าแล้วเนาะ
ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า
หลายหลายคักมาเนี่ย
บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
สู้ๆ
รัตนาพรมิสแกรนด์เพชรบ้านแพง
<laughs>
จากศรีรากหญ้าสู่ธิดา
ศรีสะเกษ
รุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศจากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดและรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม และกลับมาทุกทุกหัวฟ้าหัวใจมหาชน กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ขอรอยยิ้มแรกและปกอิงนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แยกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านทิ้งกองทนแนม จากสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไสเด้น้อคือบ่มาฮอดหน้าเวทีน้องท่าแฮงใจ ยามแฮงยามพี่ฮอดอีหลี อ้ายไป อยู่ไส ขอบคุณทีมงานเพชรสวัสดีค่ะ
สู้ลูกสาว แต่แล้วสวยแห้งมาเนี่ยนึกว่ามิสแกรนด์โอ้ยพี่น้องเอ้ย สอนชุดหลาย ชุดสวยสวย ลูกสาวสวยมาเนี่ย มื่อในชุดเป็นสวยเนาะ
น้ำตาไหล
เออชุดวันนี้สวยวันนี้เอาสูงไม่ได้บอกเลยนะเดี๋ยว เอฟ ซี มาด่าฉันอีก เออ
นั่งบอกนั่งประมั่นใจ
ได้ปะ ว่าแต่ว่าได้ว่าอ้วนเพิ่นว่าอ้วนเพิ่นว่าโอ๊ยบ่อ้วนดอกสวยกันเลยว่า สวยมื้อนี้ชุดสวยยอม
แต่ว่าพอดีกำลังแบบแต่ถ้าลง จะมามีบอกดีอยู่จักหน่อยเบิ่งทรง
เออ
ถ้าลงแน่จักหน่อย
สวยสวยสวย
ฮ้อนห่อนมื่อนี่
มื้อนี้ มื้อนี้เอาอีหลี
เป็นลมตายค่ะห้าว
มันมีลมนะแต่ว่า มันเอา มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ชุดลูกสาวเป็นยังไงมื้อนี้
ฮะ
ชุดลูกสาวเป็นยังไงมื้อนี้ หรือว่าชุดมิดแกน
เพิ่นแบบ แต่งตัวไหนเพิ่นก็สวยล่ะ
เออบอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ้วนเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่อ้วนดอกพอดีสวยล่ะเต็มพอดี
เพิ่นก็พอดีเต็มพอดีเออ
เป็นสาวขึ้นเนาะ
พอดีเต็มเลยล่ะ
ถ้าไรกับสิบแปดเต็มเป็นสาวขึ้น
กำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโต
เออ
เจ้าก็เป็นสาวติแม่ช่วงนี้
เออเจ้าก็เป็นสาวบอกพะนะ
ค่อยอ้วนขึ้นบอก
<laughs> อันนี้เด้อค่ะเป็นสาวตอนไหน
เป็นสาวได้ตอนเนี้ย พอเป็นสาวแต่เกิด
<laughs> เนี่ยค่ะพี่น้องหลังที่พี่อะไรสิล่ะ กากันวังหนึ่งกากะขึ้นศรีสะเกษกากะให้ครูปอถือกล้องถ่าว่ากาลงมาปุ๊บกากะมาถ่ายต่อไหมครับ ช่วงนี้ก็สิส่งลูกสาวแน่ลูกสาวแน่ลูกไส้แน่ลูกสาวลูกไส้แน่ก็สลับกันไปเด้อพี่น้องเด้อกะเบิ่งให้ข่อยในเด้อพี่น้อง บ่มีหยังดอกคลิปนี่กะ เดี๋ยวให้อัน ทรมานเกษาปิดคลิปให้แน่
ค่ะช่วยกับขอฝากนะคะ ฝากทรมานเกศาน้ำไม่ได้ค่ะพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีแล้วค่ะพี่น้อง
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูผมก่อน
อ่ะปลูกผมก่อน ช่างทำผมจะไม่มีผมนะคะ ไฟใหม่หัว ไฟใหม่หัว <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะบ๊ายบาย